ผมชื่อก้องภพ ครอบครัวของผมมีเพียงสองคน ตั้งแต่เด็ก พ่อสอนให้ผมเป็นคนดี ซื่อสัตย์ และทำในสิ่งที่ถูกต้องเสมอ แต่แล้ววันหนึ่ง ผมและพ่อก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่ถูกต้อง เรื่องราวต่อไปนี้ ผมอยากให้สะท้อนความจริงที่เกิดขึ้นจริง เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันการทุจริตในสังคมไทย
คุณกิติช่วยเซ็นเอกสารที่ส่งให้ด้วย เอาเถอะน่าผมรับผิดชอบเอง
แต่ว่า ท่านครับ เอกสารฉบับนี้
คุณก้องภพใช่ไหมคะ ตอนนี้พ่อคุณอยู่ที่โรงพยาบาล เข้าห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ
ฮะ ครับ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ
ที พี News รายงาน ขณะนี้ตำรวจกำลังควบคุมตัวผู้กระทำผิดออกจากโรงพยาบาล ตำรวจให้การว่านายกิติทุจริต ข้อหาเบิกจ่ายงบประมาณโดยมิชอบ
แก แกในข่าวใช่พ่อของก้องภพไหม
ใช่
ข่าวว่าโกงเงินหลายล้านเลย
โดนตำรวจจับด้วย
ก้องภพนี่ ใช่หรือเปล่าที่พ่อติดคุก
ใช่ ข่าวว่าโกงเงินยังไงล่ะ ถึงได้ติดคุก
อะไรของพวกแก ฉันอ่านหนังสืออยู่นะ
ก็พ่อแกทุจริตไม่ดีเลยนะ
ใช่คนโกง ขี้โกง พวกแกจะไปรู้อะไร
ผู้บริหารระดับสูงทุจริตสัญญามูลค่าร้อยล้าน ที พี เอ็น ดับเบิลยู เอส รายงานข่าวจากสถานที่จริงค่ะ
เอาไว้ดีๆนะลูก สิ่งนี้สำคัญมาก ต่อไปลูกอาจต้องใช้
ครับพ่อ พี่ ผมอยากให้พี่ช่วย หลักฐานชิ้นนี้สำคัญมาก สามารถเอาผิดผู้มีอิทธิพลได้เลยนะครับ
ถ้าเรื่องนี้เป็นข่าว เราจะหันหลังกลับ อืม ไม่ได้แล้วนะ น้องพร้อมใช่ไหม ช่วยน้องได้ในฐานะนักข่าว แต่หลักฐานน้องต้องส่งให้ปปชนะ
ผมต้องทำยังไงบ้างครับ
จากข่าวที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางวันนี้เราอยู่กับคุณก้องภพค่ะ คุณก้องภพคะช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยค่ะว่าหลักฐานที่คุณนำมาเป็นอย่างไร
ผมมีหลักฐานทั้งเอกสารและภาพกล้องวงจรปิดที่ถูกบันทึกไว้ครับ
งั้นแล้วคุณไม่กลัวผู้มีอำนาจที่อาจตามมาทำลายหลักฐานเหรอคะ
ไม่ครับ ผมต่อสู้เพื่อความถูกต้องครับ พ่อ จะเป็นยังไงบ้างนะ ผมมาเยี่ยมแล้วนะครับ สวัสดีครับพ่อ พ่อเป็นยังไงบ้าง ผมคิดถึงและเป็นห่วงพ่อครับ
ไม่เป็นไรนะลูก ความผิดครั้งนี้พ่อก็มีส่วนนะ
แต่พ่อถูกบังคับนะ พ่อไม่ได้อยากทำผิดสักหน่อย
ถึงยังไงพ่อก็ต้องรับผลกรรม
จำไว้นะลูก จงยึดความถูกต้องเอาไว้ให้มั่น
ผมฝากถึงผู้มีอำนาจทั้งหลายในประเทศนี้นะครับ การป้องกันการทุจริตควรเริ่มจากพวกท่าน
ใครก็ตามที่เห็นด้วย โปรดก้าวออกมา
แสดงพลัง ประณาม และต่อต้านการทุจริตไปด้วยกัน
ป้าเอาด้วย
ผมเอาด้วย ผมต่อต้านการทุจริต
ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ผมต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ทุกนาย ต่อต้านการทุจริต เราทุกคนต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
เราทุกคนต่อต้านการทุจริต
ใครก็ตามที่เห็นด้วย
ผมเอาด้วย
เราทุกคน
ต่อต้าน
ทุจริต
เอาด้วย
รูปแบบ
อะไรของพวกแก ฉันอ่านหนังสืออยู่นะ
ก็พ่อแกทุจริตไม่ดีเลยนะ
ใช่ใช่
คนโกง ขี้โกง
แก แกในข่าวใช่ พ่อของก้องภพไหม
ใช่ใช่
ต่อต้าน